ความสุขเป็นของผู้จีดำเนินชีวิตอย่างบม่มีความผิดคือผู้จีดำเนินชีวิตตามกฎบัญญัติขององค์พระผู้เป็นเจ้าพันธกิจมนาระจําวันภูมิใจนำเสนอรายการมนาประจำวันเรื่องแล้วที่จะเสริมสร้างชีวิต่ายจิตวิญญาณให้แข็งแกร่งและเติบโตขึ้นในทางแห่งองค์พระผู้เป็นเจ้าสบาสดีท่านผู้ฟังขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลารายการมานาประจำวันหัวข้อในวันนี้คือแบบอย่างหายเยนแบบ และพระวจนะของพระเจ้าที่จะศึกษาหวมกันในวันนี้ก็ปรากฏอยู่ในพระธรรม1นึ่งเทสโลนิกบทที่1ข้อ1นึถึง10 1เทสโลนิกบทที่หข้อหถึง10ก็ได้ปรากฏเรื่องราวและเนื้อหาทั้งหมดดังต่อไปนี้ว่า จากโปโลซิลาวานและติโมเทียวถึงคริสเตจซาวเทสโลนิก South ik, ที่เป็นของพระเจ้าพระบิดาเจ้าและขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าขอให้พระคุณและสันติสุขจงมีอยู่กับพี่น้องทั้งหลายเทิรนพวกเขาโมทนาขอบพระคุณพระเจ้าอยู่เสมอสำหรับพวกเจ้าทุกคนและพวกเฮากอ ละนึกถึงพวกเจ้าทุกเือเมื่อพวกเขาภาวนาอธิษฐานโดยบอได้หยุดยั้งในการระนึกถึงกิจการของเจ้าทั้งหลายอันเกิดมาจากความเสื่อกับทั้งการงานอันนักน่วงที่พวกเจ้ายอมเหตุย้อนความหักและความมันเพี้ยนอันมีมาจากความไหว้วางใจในองค์พระเยซูคริสเจ้าของพวกเขา พี่น้องทางหลายเอ๋ยพวกเขาหูวา้ว่าพระเจ้าหากพวกเจ้าและได้เลือกเอาพวกเจ้าให้ป็นภัยพ้นของพระองค์เพราะพวกเขาได้น้ำเอาข่าวประเสริฐมาถึงพวกเจ้าบอมแมนเป็นเพียงแต่ถอยคำเรานั่นแต่ด้วยฤทธิ์อำนาจของพระวิญญาณบริสุทธิ์เจ้าและด้วยความมั่นใจอันครบถ้วนวา่าข่าวประเสริฐนั่นเป็นความจริง พวกเจ้าโกหูว่าพวกเขาได้ดำเนินชีวิตอย่างใดเมื่อพวกเขาอยู่กับพวกเจ้าเพราะเห็นแก่เจ้าทั้งหลายพวกเจ้าได้เอาแบบอย่างของพวกเขาพร้อมทั้งขององค์พระผู้เป็นเจ้าถึงแม้ว่าพวกเจ้าได้หับความทนทุกข์อย่างหนักน่วงก็ตามพวกเจ้าก็หับเอาพระคำนั่น ด้วยความสมซื่ยินดีที่มาจากพระวิญญาณบริสุทธิ์เจ้าดังนั้นพวกเจ้าจึงกลายเป็นแบบอย่างให้แก่คนที่เสือทั้งหมดในแขวงมาเกโดเนียและในแขวงอาคายาเพราะว่าพระธรรมขององค์พระผู้เป็นเจ้าได้ออกจากพวกเจ้าซาหรือก้องไปบบแมนแต่ในแขวงมาเกโดเนียและแขวงอาคายาเท่านั้น แต่ข่าวแห่งความเสือ่อพระเจ้าของพวกเจ้านั่นได้ซาลื้อไปทั่วทุกแห่งหนจนพวกเขาบอจจำเป็นจะต้องเว้าอันใดอีกคนทั้งหมดเหล่านั่นต่างก็เว่าถึงพวกเจ้าว่าพวกเจ้าได้ต้อนหับพวกเขาอย่างใดเมื่อพวกเขามาเยี่ยมยามพวกเจ้าและพวกเขาว่าว่าพวกเจ้าได้หันนีจากคูบเขารบมหาพระเจ้าอย่างใด เพื่อบวรบัตหับไส้พระเจ้าองค์เทียงแท้และทรงสีวิตอยู่และของคอยถาพระบุตรของพระองค์ที่จะเสด็จมาจากสวรรค์คือพระเยซูเจ้าพระบุตรของพระองค์ผู้ที่พระองค์ได้บันดาลให้เป็นคืนมาจากตายและผู้ที่ช่วยกู้เอาพวกเขาให้พ้นจากความโกรธให้ของพระเจ้า ที่กําลังจะมาถึงทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวและเนื้อหาจากพระวจนะของพระเจ้าซึ่งปรากฏอยู่ในพระธรรม1นึ่งเทสโลนิกบทที่1ขอ1นึถึงสิศึกษาห่วมกันกับไลกามานาประจวัน สำหรับในวันนี้ในหัวขอ้อแบบอย่างไห้เหียนแบบเลสลี์สโตเบลมาเป็นคริสเตียนในปี1979และเป็นแบบอย่างด้านความเสือ่อจนเฮดไฮลีผู้เป็นผัวของนางทีโบเสือพระเจ้าเริ่มสแสวงหาพระเจ้าลีได้เล่าว้ในหนังสือกรณีเกี่ยวกับพระคิดว่า ล้วศึกษาค้นคว้าอย่างตั้งใจอยู่สองปีและในที่สุดก็นำเล้าไปสู่การต้อนหับพระเยซูเป็นพระผู้ช่วยให้พ้นหลีจบปริญญาทางกฎหมายจากมหาวิทยาลัยเยลและได้หับรางวัลสนาเลิศในอาชีพนักเขียนของหนังสือพิมพ์มหาสนชิคาโก ลรวจรึงสามารถตอบคำถามยากๆของคนที่บเสือและคนที่มักเยาะเย้ยได้ความเปลี่ยนแปลงในชีวิตของลรวยังมีอิทธิพลต่อลูกสาวของลรวสือว่าอลิสันที่มีอายุหาปีซึ่งนางว่าวาแม่ลูกอยากให้พระเจ้าเหดให้ลูกคือ,อย่างที่พระองค์เหดให้พ่อความเสื่อของ เลสลี่ก็ให้เกิดขึ้นที่ทรงผลเปลี่ยนแปลงไปทั่วครอบครัวโปโลอธิบายถึงแบบอย่างหรือที่เอิ้นว่าการเฮียนแบบไว้ในบทธรรมอิตของหนึ่งเทสโลนิกแบบอย่างของซีลาวานและติโมเทียวได้จูงใจให้บรรดาผู้ที่เสื้อใหม่ในเมือง ik, เทสโลนิกเฮียนแบบความหมายเดียวกับ คำว่าผู้ติดตามและเมื่อผูเสือใอม่เหล่านี้ได้ทนทุกเพื่อพระคิดด้วยความอดทนและมุ่งมัน่นพวกเขาก็จะเป็นแบบอย่างให้กับผู้เสือในเมืองมาเกโดเนียและอาคยาต่ตอไปซึ่งเป็นแห้งบันดาลใจให้พวกเขาเข้าอุทิศต,ตนในระดับที่สูงขึ้น แบบอย่างของเขาสามารถมีอิทธิพลในการจูงใจอย่างสูงสุดเพื่อพระคิดได้คนอื่นเฮี้ยนแบบเขาเพราะเขาเฮี้ยนแบบพระองค์หรือบอ มาถึงช่วงสุดท้ายของรายการก่อนจากกันไปขอคิดสรุปวันนี้ได้กล่าวไว,ว้ว่าบุคคลที่ติดตามพระคิดเป็นผู้นำทางเพื่อผู้อื่น